เอาละ กะเดี๋ยวเฮาจะไปดูข่าวกั๋นต่อตี้โรงเรียนยุพราชกั๋นพ่องนะเจ้า
ใช่ครับ เพราะว่ายามนี้บรรยากาศของสถาบันการศึกษามีการจัดงาน เพื่อเป็นการแสดงความยินดีนะครับ หื้อกับละอ่อนนักเรียนนักศึกษาตี้จบการศึกษา วันนี้โฮงเฮียนยุพราชวิทยาลัยได้มีการจัดงานครับ โดยพิธีนั้นเริ่มด้วยขบวนของน้องจั๊นมัธยมศึกษาปีตี้ 5 นะครับ ได้ยืนเข้าแถวฮับมอบ เพื่อเป็นการฮับปี้มัธยมศึกษาปีตี้ 6 เดินเข้าสู่สนามเพื่อทำพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลตี้ 6 ต่อด้วยละอ่อนจั๊น ม.6 ได้เข้าสู่พิธีผูกข้อไม้ข้อมือฮับหื้อพรจากฝ่ายบริหาร ครูตี้ปรึกษา และแขกผู้มีเกียรติ ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็เดินลงจากตึกยุพราช ลอดซุ้มธงบานเย็น ฮับเข็มกลัดดอกไม้เดินเข้าหอประชุม เพื่อเป็นการจัดเป็นพิธีปัจฉิมนิเทศนะครับ ซึ่งโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยได้จัดพิธีปัจฉิมนิเทศแล้วก็อำลาสถาบัน แก่ละอ่อนนักเรียนจั๊น ม.6 ครับ ซึ่งปีนี้คือรุ่นพราวนะครับ ในการนี้ครับ ดร. เคน สันติธรรม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศ และมอบเกียรติบัตรหื้อละอ่อนนักเรียนดีเด่น ณ หอประชุมอาคารนวรัตน์ โฮงเฮียนยุพราชวิทยาลัย อำเภอเมืองเจียงใหม่ โดยนายบุญเสริม สุริยา ผู้อำนวยการโฮงเฮียนยุพราชวิทยาลัยได้อู้ครับว่า การจัดงานพิธีปัจฉิมนิเทศ และอำลาสถาบันของละอ่อนนักเฮียนจั๊น ม.6 ปีการศึกษา 2558 คือรุ่นพราว จำนวน 618 คน เป็นการหื้อโอวาท และการอบรมสั่งสอนศิษย์เป็นเตื้อสุดท้าย ก่อนตี้จะสำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา หื้อเป็นเยาวชนตี้มีความซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี ตามพระบรมราโชวาทของรัชกาลตี้ 6 พระผู้ทรงพระราชทานนามโฮงเฮียนยุพราชวิทยาลัย แก่ลูกยุพราชกู้คน